ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ 29 มีนาคม 2568 แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด 5 กับ 7 ฟัน 7 เจาะ 87 85 75 ชุด 3 ตัว 875 แนวทางลาว VIP วิ่งรูด 2 กับ 0 ฟัน 0 เจาะ 82 80 ชุด 3 ตัว 820 แนวทางลาวสามัคคี VIP วิ่งรูด 7 กับ 8 ฟัน 8 เจาะ 07 08 78 ชุด 3 ตัว 078 แนวทางลาวสตาร์ VIP วิ่งรูด 9 กับ 0 ฟัน 0 เจาะ 79 90 70 ชุด 3 ตัว 790 แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูด 2 กับ 0 ฟัน 0 เจาะ 90 02 92 ชุด 3 ตัว 902 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ